ท่านผู้ชมครับ มาถึงคู่ 5 วันนี้นะครับชกกันในพิกัดน้ำหนัก มา101 ปอนด์นะครับ ไฟแดงก็คือเทียนหลวงเกียรติทอฝัน น้ำเงินแสนซนเล็กสิงห์ศรรามนะครับพูดว่าใน2ไฟหลังของฝ่ายแดงมีฟอร์มด้วยนะ2ไฟหลังของฝ่ายแดงนะครับรายนี้ก็แพ้เพชรมงคลนะครับสามารถพยัคฆ์อรุณแล้วก็มาชนะแสนเชิงเล็ก เบส ทอคองเกอร์ยิมนะครับน้ำเงินแสนซนเล็กรายนี้แพ้เพชรทวีชัยปอพิคเนตแล้วก็มาชนะเพชรสีดำยก2ครับ
สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับธีรวุฒิศรีละครให้คะแนน3ท่านธงชัยทองเสวกดอนชัยธาธิและพงษ์พัฒน์ว่องไวครับ
แม่นี่เลยครับเปรียบเทียบส่วนสัตว์เลยทีเดียวน้ำหนัก101นะครับ สูง165ซ้ายมือนะครับขวามือก็162น้ำเงิน นี่แหละคู่นี้ก็ ประเภทไอแอดอีกคู่หนึ่งนะครับในเรื่องเชิงชก ความเร็วจัดจ้านเดี๋ยวต้องดูกันนะครับ ชกกันในพิกัดน้ำหนักแค่เล็กๆเลยทีเดียวนะครับ101 ปอนด์101 ปอนด์เทียนหลวงกับแสนซนเล็กนี่แหละครับอ้าว
คู่นี้ก็ถือว่าเป็นสุดยอดฝีมือนะครับ ต่างภาคนะครับโคจรมาชกกันในศึกมวยมันวันศุกร์วันนี้นะครับรุ่นเล็กๆแต่ว่าจัดจ้านด้วยกันทั้งคู่ครับ
นี่ครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ CP ครับเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนขอบคุณ CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชนครับ True Corporation ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันธุรกิจ5ดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทร 02-800-8000 นะครับขอบคุณบริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัดผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกบริษัท CP เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอบคุณปูนกาวปูกระเบื้อง TOA ติดหนึบติดทนติดนานปูนกาวไม่ผสมปูนดำปูนกาวติดดีจนใครๆก็ต้องติดใจเลือกปูนกาวปูกระเบื้องจาก TOA เหล่านี้ต้องขอบคุณนะครับบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยโยคีแป้งโยคีในรัศมีวงกลมขอบคุณรถกระบะมิตซูบิชิไททันยาหม่องตราถ้วยทองมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟกช้ำทาถูทาถูยาดมตราถ้วยทองมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับคู่แรกนะครับรุ่นเล็กๆก็จริงนะครับซ้ายกับขวานะครับมาดูว่าแสนซนเล็กเองนี่เขาบอกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับทางภาคใต้การผ่านมวยก็ถือว่าผ่านเบอร์ดีๆมาทั้งนั้นเหมือนกันเทียนหลวงก็ภาคอีสานก็ระดับแนวหน้าต้นๆแล้วครับชิงกันออกนะครับรูปร่างช่วงชกเทียนหลวงจะได้สูงได้ลอยกว่าหน่อยครับ
อ้าว นี่เลยครับเล็กๆในน้ำหนักแค่101นะไฟแดงเทียนหลวงน้ำเงินแสนซนเล็ก แหมแสนซนเล็กนี่รูปรอด้วยซ้ายด้วยนะไว้ผมเท่เท่อ้าวซ้ายด้วยนะครับไฟแดงเทียนหลวงน้ำเงินแสน ซนเล็กจะซนแค่ไหน อ้าว คือแสนซนต้องเก่งอ้าวซ้ายนะครับขยับไป นี่แหละครับทูฟยูนะครับมวยมันวันศุกร์ เสี่ยโบ๊ทนะครับณัฐเดชวชีระรัตนวงศ์ประธานของพีดีก็เสนานะครับคุณวิรัตวชีระรัตนวงศ์แล้วก็ ท่าน ดร.พงศ์นะครับในนามของ CP สนับสนุนแล้วก็นึกถึงโตโยต้า เคมอเตอร์02นะครับ662 6555จากเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์เอามาดูคู่นี้นะครับ ก็เล็กๆอ่ะ ให้ท่านได้ชมมวยได้ลุ้นอีกคู่หนึ่งนะใครที่อาจจะมีบาดแผลนิดหน่อยนะแฟนมวยอ่ะอาจจะมีบาดแผลนิดหน่อยต้องต่อสู้ต่อ
ครับ
อย่าเพิ่งกลับต้องสู้ต่อบาดเจ็บไม่เป็นไร
นี่ครับแหมได้เชียร์ได้เชียร์ได้ลุ้นยาวๆไปเลยครับ นี่ครับวันนี้เป็นคู่ที่ 5 ของการถ่ายทอดสดนะครับต้องขอบพระคุณ True4U ช่อง 24 ครับแหมคืนนี้ให้แฟนๆได้รับชมกันเต็มอิ่มต่อเนื่องเลย นี่ครับไฟแดงเทียนหลวงเกียรติทอฝันฝ่ายน้ำเงินแสนซนเล็กสิงห์ศรรามหมดยกแรกพักกันแป๊บเดียวครับ
ชัยได้เกิดแผลแตกบริเวณศีรษะนะครับจำนวน3เข็มในการชกกับดาต้าเล็กนะครับพอหลักบุญรวมไปรับไป 1,500 บาทนะครับต้องขอบคุณนะครับในนามของแอนตาซินด้วยนะครับ
ครับนี่ครับนอกจากนั้นแอนตาซินครับยังมีรางวัลให้เตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยครับรับไป 10,000 บาทจระเข้ฟาดหางนี่ 30,000 บาทเลยนะครับแล้วอย่างแผลแตกสวัสดิการสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละ500 บาทด้วยกันต้องขอบคุณแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นนะครับพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับส่งเสริมสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดนะครับวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์ขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดรวมถึงรถกระบะมิตซูบิชิไททันยาหม่องตราถ้วยทองมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟกช้ำทาถูทาถูยาดมตราถ้วยทองเพื่อนคู่ใจครับนี่อุ้ยนี่ครับ และรางวัลจากคาทัศน์ยังเหมือนเดิมนะครับคนแพ้หัวใจไม่แพ้คาทัศน์จะมอบให้ 3,000 บาทเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักชกที่แพ้ภายใน 3 ยกคาทัศน์พร้อมสนับสนุนเพื่อให้ผู้แพ้กลับมาเป็นผู้ชนะในวันหน้าคาทัศน์จัดให้ได้ไปต่อขอขอบพระคุณคาทัศน์ครับ
นี่นะครับแล้ววันนี้นะครับอ้าวขาทัศน์นี่มอบเลยวันนี้มาเองด้วยนะ
ครับ
วันนี้มอบด้วย
ครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับ TOA ด้วยนะ TOA ด้วย แล้วก็จิวเจิ้งปู่เซินเจียวหนังนะครับจิวเจิ้งปู่เซินเจียวหนัง
ครับนี่ครับคุณสายชนชัยพัสกุลครับรวมถึงจิวเจิ้งอีชีด้วยสะดวกครับหาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศเลยครับโทรที่ 2324 ครับขอบคุณบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดครับ
เอา เล็กๆนะครับมาคู่นี้เอาสุดท้ายแต่ยังดูดิเชิงใช้ได้ทั้งคู่เลยอ่ะ ฝ่ายแดงเทียนหลวงน้ำเงินแสนซนเล็ก มาซ้ายกับขวานะครับน้ำเงินแสนซนซ้ายเอาซ้ายสวยเอาเทียนหลวงเทียนหลวงขยับไปขยับไปอีก สืบสืบสืบเตะยังเอา แม่วันนี้สจ.โต้งปราจีนมาด้วยตองขาวมาในเวทีด้วยนะมาลุ้นในเวทีด้วยเอา มีแน่ก็อยู่ในเวทีด้วยนะครับมีแน่สิทธิ์เสยขาประจำอยู่แล้วว่างั้นเถอะ เอาขยับมาเรื่อย น้ำเงินนะครับแสนซนเล็กซ้ายฝ่ายแดงเทียนหลวงซ้ายไปเตะสูงยังติด ปลายยกแล้วนะครับอีกนิดนึง เอาทวยยูนะครับมวยมันวันศุกร์ เสียโบ๊ทในเรื่องคู่มวยนี่ชอบอยากดูคู่ไหนบอกเลยแจ้งมาแจ้งมาเอาหมดยกก่อน
คู่สุดท้ายของการถ่ายทอดสดของเราแล้วครับ ชักเครื่องชักจะเริ่มติดด้วยกันทั้งคู่แล้วครับ วันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับโตโยต้าเคมอเตอร์ครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณอุปกรณ์มวยไฟเตอร์อุปกรณ์มวยคุณภาพที่นักมวยระดับโลกไว้วางใจเลือกใช้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ได้แล้ววันนี้ที่ชั้น 2 ของศูนย์การค้าสยามทาคาชิมายะขอบคุณอุปกรณ์มวยไฟเตอร์รวมถึงเต็นท์รถสวยจ่าเจตครับผู้จำหน่ายรถมือ2ออกอุ้ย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 มามีอาการเหมือนกันครับแดงโดนหมัดโดนหมัดมีอาการโอ้โห
ร่วงเลยนะ ร่วงเลยอ่ะโดนชุดใหญ่นะ
ครับ โอ้
โอ้โห กลางตำราไม่ทันเลยอ่ะฝ่ายแดงนะครับเทียนหลวงอ้าวแสนซน ต้องขย่ำแล้วขย่ำแล้วขย่ำแล้วยก3เอาลงไปอีกลูกนี้อ้าวไล่ไล่แสนซนไล่เลยเทียนหลวงเทียนหลวงเอ้าเตะมาแสนซนเตรียมต่อยเตรียมต่อยเบิกทางต่อยหมัดได้ที่ถีบให้ไล่แล้วนะครับแสนซนแสนซนเอ้าแสนซนเล็กเอ้า ล้มไปอีกแล้วเทียนหลวง นาทีต่อไปนาทีต่อไปขยับมาขยับมา หายงงแล้วมึงหายงงแล้วมึงเอ้าเทียนหลวงสวนแล้วนะครับ
เรียกว่าเล็กกว่านะครับแต่ว่าหลักเหลี่ยมดีแล้วก็หมัดนี่ต่อยแม่นด้วยนะครับขยับเข้าไป หวังที่จะเช็คบิลให้ได้ในยกนี้นะครับมาดูว่าเทียนหลวงจะต้านไหวไม่ไหวนี่ก็พยายามจะบวกสู้ด้วยทั้งหมัดทั้งศอกแสนซนเองก็ประมาทไม่ได้นะครับมานะครับเน้นเลยครับเลือกครับโอ้โห มาเป็นชุดเลยครับ
เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูใครแม่นกว่ากันใครแม่นกว่ากันฟื้นยังครับแดงฟื้นยัง ว่ารอดักอยู่ครับ เอาใน จับได้แต่ตีกันไม่ได้ครับอาจารย์เชียวุฒิดึงแกะแยกมาก่อนเหลือ1นาทีของยกที่3แสนซนเล็กเดินขู่เลยครับซ้ายตอนนี้กะเน้นกำปั้นอย่างเดียวแล้วครับแสนซนเล็กแต่ว่าเทียนหลวงเทไปก่อนเทไปก่อนไม่อยากอยู่ใกล้ตอนนี้ไม่อยากอยู่ใกล้ครับ
เอามาแลกแล้วหายงงหายงงเทียนหลวงหายงงแล้วนะครับ แสนซนเล็กมากับ แกกะเอากดเอาอยู่เลยอะ ยก3ปลายยกเอาเทียนหลวงแดงขวาไปติดแสนซนขยับย่องย่องย่องขวาแตะแตะแตะมาซ้ายซ้ายต่อยไหมต่อยไปมาไม่ถึงไม่ถึง เอา ซ้ายอีกดอกหนึ่งแสนซนโอ้เทียนหลวงเตะขวามา เอาเตะมาแทงมาเอามีเฮแล้วเริ่มเฮเริ่มเฮเอาซ้ายไปแสนซนแสนซนเล็กนะครับ เอาเทียนหลวงมาขวามีเฮเริ่มเฮปลายยกอีกนิดนึง ใกล้จะหมดยกแล้วนะครับยกเอาขวาของเทียนหลวงเตะขวามาฟันไปตีหมดยกที่3
นี่ครับรวมถึงบริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดนะครับรับออกแบบผลิตติดตั้งงานป้ายทุกชนิดงานรับเหมาก่อสร้างออกแบบภายในครบวงจรโทรไปที่ 0860 ตอง2ตอง8คุณจิ้นเจเจครับคุณจิ้นเจเจสนับสนุนมาเหมือนเดิมเตะก้านคอ 10,000 บาทศอกกลับ 20,000 บาทเขาลอยจระเข้ฟาดหางอย่างละ 30,000 บาทสนับสนุนโดยเจเจปอซาวน่าพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นครับร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นมีคุณจิ้นเจเจดูแลและก็บริหารงานอยู่ครับขอบพระคุณคุณจิ้นเจเจครับ
มาตามกันต่อนะครับยกนี้นี่โอ้เทียนหลวงได้อัดฉีดมาไหลกำปั้นเลยนะครับทีมงานสั่งเดินเบียดอย่างเดียวต่อยหมัดสาดแข้งมีอะไรนี่ต้องงัดออกมาให้หมดแล้วนะครับมาดูว่าแสนซนเล็กก็ดูว่าได้นับค้ำเอาไว้จะมั่นใจ ชกในเกมตั้งรับคอยดึงคอยโต้นะครับเอาตีได้หรือไม่ได้ดูจังหวะการไล่แขนแล้วก็แทงสู้ว้าวศอกมาแล้วนะครับสลับไปเรื่อยโอ้โห อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้จริงๆนะครับ
มีลูกหามีลูกเฮแล้วนะครับอ้าวฝ่ายแดงเทียนหลวงน้ำเงินแสนซนเล็ก นี่แหละครับป๋าเปียกนี่โอเชียนคามาน่างามวงวาน22พักผ่อนไปซ้ายที่นั่นสบายใจเอาเสียบไปโอ้โหสองมา เอา มาล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้โอ้โหแตกด้วยนะโอ้แตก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 เลือดเลือดเลือดมีเลือดมีเลือดนิดหน่อยเอาบุกหนักบุกหนักบุกหนัก ไฟแดงนะครับเทียนหลวงน้ำเงินแสนซนเล็ก
นี่ครับ โอ้โหเดือดยันคู่สุดท้ายเลยครับนี่ครับมาชักจะมีน้ำโหแล้วครับสถานการณ์บีบนะครับให้เทียนหลวงต้องเดินเปิดเกมครับยกที่แล้วที่พลาดไปโดนนับครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มาพี่อึ่งอุบลครับมาผู้สนับสนุนลูกพี่บอกให้เดินให้เดินครับเทียนหลวงอ้าว
เรียกว่าพยายามจะเบียดอย่างหนักนะครับแต่ดูว่าจะช้าลงไปเหมือนกัน แสนซนเล็กเองก็มั่นใจด้วยนะครับโอ้ชกละเอียดเลยไม่ประมาทเลยนะครับมีออกแข้งต่อยหมัดเข้าในก็มีลูกขวางแล้วก็แทงสู้ถึงจะเล็กกว่านะครับดูจังหวะเบียดเทียนหลวงขยับเข้าไปมีศอกมีหมัดเอาทีมงานก็บอกให้เร็วให้เร่งเต็มที่โดนล็อกเอาไว้ก่อนนะครับตีไม่ได้นี่กรรมการธีรวุฒิต้องแยกครับ
เอาน้ำเงินแสนซนเล็ก เทียนหลวงบุกเสียบแต่ทำยังต้องเหมาอ่ะทำไมเหมานี่ก็ยากนะครับเพราะว่าถูกรับ แสนซนเล็ก คอยออกซ้ายเล็มปลาย ว่างอย่างเดียว แม่ ไม่รู้ว่า ไม่เล่นเชิงแล้วอ่ะเทียนหลวงแสนซนแกออกเหลี่ยมออกเชิงปลายยกอีกนิดนึงจะหมดยกที่4มวยพอโดนนับไปแล้วนี่ก็เหนื่อยแหละ เหนื่อย หมดยกที่4นะครับ
เลยครับยกสุดท้ายเดี๋ยวต้องดูครับ หัวใจเนี่ยสอบผ่านแล้วนะครับถ้าเป็นนักชกที่ใจไม่สู้นี่จังหวะโดนนับลูกนั้นนี่ ยอมไปแล้วครับโอ้แต่ว่า เจ้าเทียนหลวงเกียรติทอฝันนี่ครับแฟนๆยังได้เชียร์อยู่นะครับมาเสียงเชียร์ของพี่ๆแฟนมวยมารอเชียร์อยู่ครับเทียนหลวงไฟแดง
ยังออกมาฮึดนะครับมีหมัดมีศอกนะครับหมัดศอกนี่น่าจะเป็นคำตอบสุดท้ายของเทียนหลวงแล้วนะครับดูแสนซนเล็กจังหวะเข้าในนี่ต้องล็อกเอาไว้ก่อนก็ไม่ประมาทเหมือนกันรู้นะครับว่าเทียนหลวงนี่พยายามจะฮึด
เอามาดู น้ำเงินนะครับแสนซนเล็กหลังว่างอ่ะหลังว่างแบบขึ้นรถเมล์เนี่ย นายว่างนายว่างเอาถอยอย่างเดียวแล้วตอนนี้นะครับได้นับ เอาฟัง แกก็ล็อกไว้ล็อกไว้ ยังตีไม่ถนัดเทียนหลวง บุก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  แม่แต่ว่าหัวใจนี่ใช้ได้เลย5 ยกก็ไม่เหนื่อยนะเทียนหลวงเนี่ยถือว่าสอบผ่านเลยซ้อมดี แต่ว่าไปพลาดก่อนนะครับน้ำเงินแสนซนเล็กแกก็ถอยเป็นด้วยเหลี่ยมแกก็ดีเชิงก็จัด นะ ไปที่ป้ายของอาจารย์ซินด้วยนะครับแล้วก็ TOA ด้วย และป้ายของจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังด้วย
ครับนี่ครับผู้สนับสนุนเยอะเลยครับ ยก5เหลือเวลาอีกประมาณครึ่งยกครับอยู่ที่ฝ่ายแดงแล้วครับ ช็อกโลกได้ไหมช็อกโลกได้ไหมดูแต่ว่าดูมัน ยังขาดขาดเกินเกินอยู่ครับฝ่ายแดงทอฝันแล้วก็ตอนนี้ดูเจ้าแสนซนเล็กมาคุมเลยครับได้เปรียบเยอะคุมเลยครับน้ำเงิน
ออกซ้ายออกขวาแล้วก็เก็บกันบังอาวุธเก่งด้วยนะครับ คอยล็อกเอาไว้ถึงจะเล็กกว่าก็จริงนะครับจัดจ้านครับโอ้น่าจับตาเหมือนกันนะครับแสนซนเล็กรายนี้อาวุธก็แม่นสวยงาม ดูครับ เทียนหลวงพยายามจะเบียดต่อยหมัดฟันศอกเข้าไปก็โดนล็อกเอาไว้อีกครับ
ถือว่าต่อยดีทั้งคู่ นะร่างกายก็ดีด้วย ฝ่ายแดงไปโดนก่อนก็เลยต้องเหนื่อยหน่อยน้ำเงินนะครับแสนซนเล็กอ้าวกระเทกระจาดไปอีกทีนึงหายไปเลยตอนนี้ นะพอล้มไปอยู่ล่างทีเดียวก็ ลิเกก็เลิกแล้วแหละ นะเอาไล่เข้าไปอีก แต่ว่าหัวใจสอบผ่านเลยฝ่ายแดงนะครับเทียนหลวงเกียรติทอฝัน ใช้ได้ใจดีกำลังดีสู้ดีด้วย แต่ว่าน้ำเงินเนี่ยแสนซนเล็กนี่สิงห์ศรรามก็มีเหลี่ยม ตีนมีแข้งมีกาดสูงเหลี่ยมต้องใช้ภายในเวทีนะข้างนอกห้ามใช้ข้างนอกห้ามใช้อ้าว
ครับ <laughs>
หมดยกสุดท้ายนะครับ
เดี๋ยวเราดูการตัดสินอย่างเป็นทางการแล้วครับ ก็ จุดเปลี่ยนมันอยู่ที่ลูกนับครับในช่วงยกที่3เนี่ยแหละครับ อาจารย์ธีรวุฒิเดินไปรับใบให้คะแนนครับ แล้วก็ใบสุดท้าย ไม่มีปัญหาครับมุมน้ำเงินครับแสนซนเล็กสิงห์ศรรามครับวันนี้เอาชนะคะแนน